สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการคนล่า Creeper ช่วงนี้เป็นการกลับมาของรายการนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานเพราะซัมเมอร์ ไม่อำนวยในการถ่ายรายการครับ <laughs>
เอาซะน่ากลัวแล้วเปิดรายการ <laughs> นะครับก็ เขาเป็นพิธีกรเหมือนเดิมนะฮะใช่ไหมครับก็
เดิมครับ
เหมือนเดิม <laughs> นะครับผมก็เป็นตากล้องเหมือนเดิมนะครับก็ ส่วนคนอื่นๆนะฮะที่เห็น อยู่ แบบอะไรอะ รายการนะฮะที่แบบตะลุยอะไรเงี้ยนะครับก็
หายไปหมดแล้ว
หายไปหมดแล้วใช่ครับก็เหลือ
เนื่องจาก หมดเวลา <laughs>
ใช่ครับก็เป็นว่าเดี๋ยวเรา อันนี้ก็เป็นแบบช่วงแบบ การกลับมาแล้วกันนะฮะก็เราว่าเราไปตะลุยในนรกให้คุณโบ้ก็เป็นคนนำนะฮะแล้วก็พูดอะไรก็พูดนะฮะ อย่าทำให้คนหลอนก็ได้ก็ยิ่งดีนะฮะ
โอเคครับ
ไปเลยครับ
สภาพภายนอกของ Minecraft เมื่อลงมานรก หลังจากผ่านประตูมิติ สีม่วงนะครับ ไม่ต้องคิดมากสีม่วง มันอยากคิดลึกนะโดนมาเยอะแล้ว โอเคครับ สภาพที่ลงมา มีหินสีแดงเต็มไปหมด เหมือนกับว่ามันมีหินเปื้อนเลือดอยู่มาก มีลาวาไหล ทำให้รู้สึกถึงความร้อนได้ ต่อไปเราจะไปดูสัตว์นรกกันครับ โอเคครับ ไปเลย สัตว์ที่เราเห็นเป็นตัวแรก สัตว์นรก หมูนั่นเอง สภาพเละเทะเหมือนโดนยำมานะครับ และถือดาบด้วย นะครับ เป็นเหมือน ตัวนรกตัวหนึ่งตัวหนึ่งนั่นเอง มีนิสัยไม่ทำร้ายใคร แต่ถ้าเราตีมันก่อนปุ๊บ แม่งจะลุมทันทีเหมือนหมาหมู่เลย โอเคครับ เดินต่อไป
ครับก็เป็นสภาพภายนอกนะฮะ ตอนนี้
สภาพนรกนี่ก็คือมันจะไม่เหมือนสภาพของโลก เพราะว่ามันก็แปลกประหลาดพอสมควร น้ำไม่มี มีแต่ไฟ ก็เหมือนของจริงนั่นแหละครับ ไม่ต่างอะไรกัน <laughs>
ครับ
โอ้
เออ <laughs> รู้สึกเราจะเห็นตัวบนบินนะฮะ ช่วย ช่วยเราเกี่ยวกับตัวไอตัวบินบินอยู่ก็มันคือตัวอะไรครับ
อยู่ตรงไหนครับ
มันหาไม่เจอครับ
ไอตัวบินนะครับที่อยู่ในนรก ตัวสีขาวๆ ไม่รู้มีกี่ขาแต่รู้ว่ามันบินได้
เอาเดี๋ยวเราไปหาดูกันดีกว่าครับไปแล้วเราจะอธิบายถูก
บ้าง
ไป
เราทางรายการนี่ มีสิทธิพิเศษคือว่าพวกเรามีมนต์ขลังวิชานะครับสามารถบินได้ แม้อยู่ในนรก
นะครับ
นะครับโอเค
ในโชว์ครับ
โดโดโด โอเคครับ
ไปเลยครับ ไปเลย <laughs> เอาวิธีลงยังไงครับ
วิธีลงแล้วครับ ให้ท่องคาถาครับ
ต้องอะไรอะ
คาถาชิปครับ ท่องชิปนั่นเอง เมื่อเราท่องชิปมันก็จะลดตัวลงชิปโอเคไหมครับถ้าเราต้องการขึ้นแล้วก็ท่องว่าสเปคสเปคขึ้นแล้วครับ ง่ายไหมครับ
ง่ายเกินครับ เออเราเห็นแบบคุณบอกว่ามีแต่สีแดงๆทำไมเราเห็นแบบเออมีสีมีเห็นสีแบบพวกทรายแล้วก็มีสีน้ำตาล
อ๋อไอ้พวกนั้นเป็น สิ่งที่ว่าไม่ได้อยู่บนโลกนั่นเองบางทีก็มีเห็ดด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันมันมีได้ยังไง ไม่เข้าใจก็ยังดีกว่าภาคก่อนนะครับที่ว่ามีต้นไม้ในนรกนั่นเอง
โอ้
นะครับ <laughs>
โอ้ยอืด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  มันคือดินอะไรครับทำไมมันอืดอืด
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าไม่เคยมานรก ก็ที่เห็นทั่วไปก็คือมันเป็นส่วนประกอบของการทำ glowstone ไอ้ glowstone นี่ก็ที่ว่าก็คือเป็น ยังไงอะเป็นที่ส่องสว่างนั่นเอง
นะครับ ชาบูหน่อยชาบูชาบูชาบู
อะไรนะครับสบู่แล้วครับ
<laughs> ชาบู ไม่ใช่ชาบูชาบู นะครับก็เป็นว่ามันไม่มีอะไรมากอะ นาลองอะ
ก็คือ มันก็หลายคนก็อาจจะเคยมาแล้วในเกมนะครับแต่ของจริงถ้าใครเคยไปแล้วมาเล่าให้ผมฟังด้วย ของจริงนะครับว่าใครเคยไปนรกแล้วเล่าให้ผมฟังทีผมอยากรู้
แล้ว แล้วใครจะไปเล่าตอนนั้น
กันนั่นนะสิครับใครจะไปเล่าให้ผมฟัง
งั้นว่าเราโอ้ งั้นว่าเราจะไปอีกดูอีกโลกหนึ่งฮะมันมีสองโลกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นเราจะไปอีกโลกหนึ่งครับไป เวียบ กระโดดกระโดดชบ
โอเคครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เรา จะกลับขึ้นไปสู่โลก เราได้พบเจ้าตัวการใหญ่นั่นเอง มันคือไอ้แก๊สนะครับ ตัวสูงๆบินได้มีกี่ขาเอ่ย มี9ขาหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นะครับ แม่งยังกระไส้ลากนั่นเอง
อืม
รูปร่างหน้าตามันเศร้ามาก แล้วมันก็จะร้องเสียงหลงๆออกมานะครับ
ยังไงครับ
ยังไงล่ะครับ เดี๋ยวแป๊บ ต้องใช้ ของเล่นนะ ไม่โดนฮะ ร้องอย่างนี้ฮะ
โอ้โหนะแบบว่าเราเอ้า
ขี้เลยครับ โอ้โห
<laughs>
แปลกมากเลยนะฮะ
เอองั้นเดี๋ยวให้คุณบอสาธิตดีกว่าว่าเราตีมันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นป่ะ ไปแล้วครับคุณบอ
ไอ้พวกนี้นะครับ หมูนรก ถ้าเกิดเราตีมันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ Hey yo what's up guys ว่าไง จะ มองหน้า นั่นเอง มันวิ่งมาเต็มเลยครับ แม่งมาโมกจริงๆนะครับ
<laughs>
วิ่งดิครับ รออะไรอยู่ครับเพนนี่ฮะ
เป็นทำไมครับ
ไอ้ฮะ
<laughs> ตามคุณ
เด็กช่าง
<laughs> เด็กช่าง
เดี๋ยวเจอฟัสโลด้านะครับ เดี๋ยวโดนธนูที่เข่า
งั้นเราว่าเราย้ายกล้องถ่ายแบบปะหนึ่ง
โอเค คราวนี้เราก็ได้มาอีกโลกหนึ่งนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับนรกสิ้นเชิง ดูแล้วก็ ถามว่ามีสีสันไหมก็โอเคกว่า สว่างกว่า อาจจะดูมืดมนไปสักนิด รอบๆตัวมีไอ้เปรตนะครับ ไอ้เปรตสูงยาวตัวดำนั่นเอง
และ และอีกอย่างว่าอะไรครับชื่อจริงของ
Enderman ครับ
ครับ
นะครับ เดินไม่รู้ทำอะไรกันนั่นเอง
เฮ้ย นั่นตัวอะไรนะ
เห็นไกลๆครับ น่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างที่บินได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปครับ คุณบอนำครับ คุณช่วยอธิบายเกี่ยวกับคุณEnderman ครับหน่อยครับ
Enderman เป็นมันตัวอะไรสักอย่างนี่แหละครับ มัน สูงๆหน่อย พยายามอย่าไปสบตามันมาก เพราะว่ามันขี้อายแล้วมันเหมือนแบบว่ามองหน้าหาเรื่องนะครับ แบบว่า เอ้ย มึงมองกูเหรอไอ้สัส มันก็จะ เอ้ย ตัวอะไรสวน
นั่นไง
โอ้ บินไปนะครับ Enderman มันก็มีนิสัยอย่างหนึ่งที่ชาว Minecraft เกลียดมากๆ ก็คือแม่งขี้ขโมยนั่นเอง บางคนอาจจะทำบ้านเอาไว้ ปั๊บ ตื่นเช้ามา เฮ้ย บล็อกกูหาย หายไปไหน อ้าว มันขโมยกูนี่หว่า นะครับ แม่งขี้ขโมยนั่นเอง
ครับ แล้วไอ้ที่มันอยู่ข้างบนมันคืออะไรครับ
อ๋อตัวที่อยู่ข้างบนนี่เขาเรียกมังกือครับเอ้ยมังกร นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรยังไงเพราะว่า
แล้วไป มันทำอะไรกับไอ้กล่องนั่น
อันนี้ผมไม่ทราบครับเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่น 1.1 แล้วก็เพิ่งมาตรงนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs> เอาเป็นว่าก
นี่ครับ ต่อยหน้าครับ
็มันคือที่เป็นที่เพิ่มพลังของมังกรนะฮะ ถ้า วิธีทำให้มันชนะก็คือ ไปฟันมันนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่ฟันนะฮะ ปล่อยให้เป็น คนที่แบบเป็นไม่ใช่ พูดง่ายว่าเป็นคนในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เข้ามา อุ้ย <laughs> สวัสดีครับ
อ้าวยิงนี่หว่า
เอ้ยสวัสดี ไม่ทักไม่ทายเลยอะไรอ่ะ
เออ มีทักมีทายนะเห็นไหม ผงกหัวเล็กน้อย
เอาหันตูดให้อีกโอ้
เออ
น่ะป้อม
รู้สึกมังกรมันจะมานัวเนียอะไรหนักหนานะครับ
<laughs> มันไซส์มันชอบไซส์
ดีไซส์ไม่ใช่ไลท์นะครับ
<laughs> เอาเป็นว่านะ ก็เป็นว่า เราจบรายการนั้นเนาะก็เป็นการกลับมาของรายการนะฮะ ก็ ติดตามชมต่อไปนะฮะ กับ รายการอะไรครับ
รายการคนล่า Creeper
แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> เนี่ยครับ ก็เป็นช่วงพิเศษนะฮะ คือเราจะกลับบ้านยังไงครับ เป็นอย่างนี้ครับ คุณพ่อครับ นี่ครับ นี่คือการกลับบ้านของเราครับ
กลับ
ไปแล้วครับ
โอเคครับ กลับบ้านเก่านั่นเองไม่ใช่กลับบ้านอะไรนะครับกลับบ้านเก่า
ไปเลย บาย
No.